สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ซอยศูนย์โคกตูมนะครับ พามากินก๋วยเตี๋ยวป้าปาด เดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นี่ก๋วยเตี๋ยวป้าปาดลูกชิ้นหมูแดงนี่นะครับ ร้านตั้งอยู่ซอยศูนย์โคกตูมนะครับ ร้านเปิด 10 โมงถึง 5 โมงเย็นนะครับ นี่ในร้านนี่ครับ ร้านพุทธสมบัติปรารถนาหรือก๋วยเตี๋ยวป้าปาดมาเดี๋ยวพาไปดู ร้านนี้ต้องต่อคิวกินนะครับ บอสอย่าเคาะอย่าเคาะ นี่สวัสดีครับป้าสวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
นี่คือป้าปาดตัวจริงเลยนะครับ ตำนานหมูคอนโด หมูคอนโดหมูคอนโด มาเดี๋ยวมากินก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวขอต่อคิวก่อน ที่ร้านป้ารับเฉพาะเงินสดนะครับ นี่รับเฉพาะเงินสด ป้าเปิดทุกวันไหมครับ หยุดวันไหนบ้าง
บอกไม่ถูก
บอกไม่ถูก
ไปหาหมอบ้างไป
อ๋อ
ไม่มีวันหยุด
แต่เปลี่ยนเวลาเปิดแล้วเนาะเปิดเป็น10 โมงถึง 5 โมงเย็น
บอกไม่ถูก
โอเคโอเค
เพราะวันหยุดไม่มี
ดูอันนี้เป็น หมูแดงหมูแดง
นัดเลย
เป็นก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เส้นนี้จะมีเฉพาะ
เนื้อนะไม่มีเนื้อ
อ๋อ มีแต่ลูกชิ้นเนื้อ มีแต่ลูกชิ้นเนื้อ ส่วนเส้นนี้จะมี2เส้น เส้นเล็กกับหมี่ขาว เส้นอื่นไม่มี นี่ ดูน้ำซุปกำลังเดือดๆเลย
เก้า
นี่โหดูหมูคอนโด ที่เดียวในลพบุรีมั้งเนี่ย โหน่าบอกเลยว่าน่ากินมาก เป็นก๋วยเตี๋ยวจานบินนะครับ นี่ชามนี้เท่าไหร่ครับป้า
50
50 บาท แล้วแต่ว่าใครสั่งพิเศษ สั่งเป็นร้อยก็ได้ แล้วแต่สั่ง โอ้ดู
แต่ลูกชิ้นนะหมูเพิ่ม
<laughs> นี่นี่
ไม่มีเวลาหั่น ไม่มีเวลาหั่น
นี่ อันนี้ 50 บาทนะครับไปเดี๋ยวผมไปต่อคิวกัน ผมเอา หมี่ขาวลูกชิ้นเนื้อ หนึ่งแล้วก็หมี่ขาวลูกชิ้นหมูหนึ่ง ก๋วยเตี๋ยวจานบิน หมูคอนโด หมูคอนโด ป้าหั่นได้เซียนมากเลย <laughs> นี่ อันนี้หมูแดงครับ หมูแดงหมูสับ ที่ร้านเป็นก๋วยเตี๋ยว หมูแดงหมูสับ แล้วก็มีลูกชิ้นเนื้อ นี่ก๋วยเตี๋ยวป้าปาดซอยศูนย์โคกตูม ดู จานบิน เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวจานบิน โหดูหมูสับ ไอยหมูแดงหมูแดงหมูแดงให้เยอะมาก ดู วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ เมื่อก่อนเห็นป้าเปิดเที่ยงใช่ไหม เดี๋ยวนี้ขยับเวลาเปิด นี่ อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูใช่ไหมครับ
จ้ะอันนี้
หมูแล้วอีกจานเป็นเนื้อลูกชิ้นเนื้อ เป็นหมี่ขาวเหมือนกัน นี่ดู นี่อันนี้คือชามละ50 บาทนะครับให้เยอะมากเป็นก๋วยเตี๋ยวจานบิน ที่ร้านป้ารับเฉพาะเงินสดนะครับ ตอนนี้เวลากี่โมงบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่ง
เงินเปียกก็ได้นะแต่เงินโอนไม่ได้ เงินเปียก
เดี๋ยวจานนี้ไปก่อน โอ้โหเยอะมากเยอะมาก โอ้ ดูครับที่ร้านต้องต่อคิวนะครับ ที่ร้านป้าต้องต่อคิว ผมจ่ายตังค์ไหมนะป้ากับโค้ก นี่อีกจานเป็น ลูกชิ้นเนื้อ มีขาวลูกชิ้นเนื้อ นี่
ข้าวหมักอ่ะ
จ้ะเข้ามา15 บาท
นี่นะ
จ้ะ
มาได้แล้วครับ นี่อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแดงหมูสับลูกชิ้นเนื้อ จานบิน50 บาทครับจานบิน50 บาทดู ว้าว นี่ ได้แล้วนะครับอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูจานละ50 บาทมาเดี๋ยวมากินกันดีกว่า มาได้มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวจานบินจานนี้50 บาทบอกเลยว่าให้เยอะมากดูหมูคอนโดเขาเรียกหมูคอนโด แล้วก็มีลูกชิ้น4 ลูกมีหมูสับวันนี้เราสั่งเป็นหมี่ขาวนะครับ ชิมน้ำซุป นัวเหมือนเดิมบอสอย่าทำอย่าทำ มาปรุงตามสไตล์นะครับส้มน้ำส้มแบบนี้ชอบ นี่เป็นน้ำส้ม พริกซอยชอบมากเลย ปรุงตามสไตล์พริก1 ช้อนส้ม1 ช้อน น้ำตาลไม่ต้องครับนี่พริก1 ช้อน บอกเลยว่าน่ากินมาก ป้าปาดป้าปาดก๋วยเตี๋ยวป้าปาดซอยศูนย์โคกตูม ร้านเปิด 10 โมงถึง5 โมง 5 โมงเย็น มานี่ โอ้ กินเลยลูกกินเลยตักกินเลย ไม่ได้มากินนานอร่อยเหมือนเดิม นี่ ดูหมูแดง หมูแดงคือแกให้เยอะมาก นี่คือ50 บาทนะครับ เขาเรียกก๋วยเตี๋ยวจานบิน เป่าด้วยลูกมันร้อน ดู ใครยังไม่เคยลองต้องมาชิมให้ได้นะครับซอยศูนย์โคกตูม search ใน Google ว่าก๋วยเตี๋ยวป้าปาด ที่ร้านป้า ลูกชิ้นจะใช้เป็นของโกเด้ง โกเด้งอร่อย ลูกค้าให้มา4 ลูกครับ ลูกชิ้นคุณภาพ นี่หมูสับด้วย หมูสับหมูแดง
หมูสับเหรอหมูสับ
หมูสับใช่หมูสับ มากินกันต่อเมื่อกี้ก๋วยเตี๋ยวหก ลูกชายทำหก
มา จ้ะ
ค่ะลูกชายทำหก พ่อกินอยู่ลูกกินเลยกินเลย ดู ลูกชิ้นคือคุณภาพครับ ได้ ดู หมูแดง โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากแวะมาอุดหนุนที่ร้านแล้วก็ฝากแวะไปอุดหนุนร้านแซ่บเลยลพบุรีนะครับขอบคุณครับ ร้านนี้มารอบที่10แล้วครับเดี๋ยวให้สติ๊กเกอร์ป้ายแกไว้